สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมหมูหยองเซเว่นและซิงแดงนะครับวันนี้นะครับก็ได้เอาอีกหนึ่งตัวนะครับเป็น All New ครับมาไกลครับมาจากไหนครับพี่ครับนี่ลูกค้ามาด้วยครับ
สระแก้วครับสระแก้ว
มาจากสระแก้วนะครับเพื่อนๆครับดูท่านั่งครับเหมือนจะกลัวนะครับไม่รู้จะกลัวอะไรครับนี่ครับดูท่านั่งนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาลองระยะทางประมาณสัก700 เมตรนะครับประมาณสัก700 เมตรนะครับตามที่เราเคยลองกันนะครับรถคันนี้นะครับมีเทอร์โบนะครับแล้วก็มีกล่องชุดโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่ครับเป็นชุดนี้ครับชุดโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวจะได้ลองให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่ครับโอ้ลูกค้าโทรทั้งคืนครับผมก็ไม่รู้จะรับยังไงเดี๋ยวค่อยรับกันแล้วกัน เดี๋ยวขอลองรถก่อนแล้วกันว่ายังไงครับเดี๋ยวมาดูครับว่า700 เมตรคันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูนะครับผมจะลองให้เพื่อนๆได้ดูนะ700 เมตรนะครับ ไปนะครับไปในเกียร์3แล้วนะครับ ไปในเกียร์4นะครับ ดูนะครับ700 เมตรจะวิ่งสักกี่มาน้อยนะครับ เกียร์5นะครับ เดินไปที่108นะครับ เดินที่108แล้วนะครับ เกียร์5นะครับไปที่200แล้วครับ ไปที่200กว่านะครับ ต้องเบรกครับโอ้โหรถตัดหน้าเย็ดเป็ดโอ้ตาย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 อย่างนี้โอ้โหครับแม่งออกอย่างนี้เลยนะครับแถวนี้ครับออกมาปุ๊บแม่งอยู่เลนขวาครับไม่ห่วงกูบ้างเลยครับโอ้โหต้องเบรกครับโอเคไหมครับ แม่งจะ220แล้วครับโอ้โหโดน CRV ตัดหน้าครับ ครับต้องถามลูกค้าครับเป็นไงครับเมื่อกี้ครับ
โอ้
สะใจไหมครับ
สะใจครับสะใจ
สะใจแล้วกลัวไหมครับ
กลัวครับเมื่อกี้โอ้
กลัวครับกลัวแล้วทำทำไมครับเดี๋ยวผมถ่ายหลังๆให้เพื่อนได้ดูนะครับหลังๆนะครับถ่ายข้างหลังนะครับเดี๋ยวโกนะครับดูควันนะครับว่าเป็นยังไงครับ ไปดีครับควันสวยนะครับ ควันสวยนะครับ ไปแล้วครับ เกียร์4นะครับ เกียร์5นะครับดูนะครับว่าควันเป็นไงครับ สวยนะครับ เดินแป๊บเดียวครับโหดูไหมครับ เดินแป๊บเดียวนี้200แล้วนะครับต้องยกครับ ข้างหน้าเป็นไฟแดงครับนี่ครับ700 เมตร ก็โอเคนะครับถือว่าผ่านนะครับผ่านนะครับลูกค้าครับดูครับ เป็นไงครับนิ่งครับ
โอ้
กลัวเหรอครับพี่จะกลัวทำไมไม่ต้องกลัวครับเพื่อนๆสนใจไงครับผมหมูหยองเซเว่นซิงแดงนะครับก็ยินดีให้บริการเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลานะครับก็โทรมาถามมาแล้วกันว่าอยากจะวิ่งสักเท่านี้จะใช้งบวิ่งเท่าไหร่หรือจะทำยังไงครับก็ผมก็จะลงเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆก็โทรมาถามผมแล้วกันเนาะว่าทำยังไงถึงจะวิ่งเท่านี้ต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะวิ่งยังไงอะไรยังไงก็โทรมาแล้วกันให้ผมไปพิมพ์ก็พิมพ์ไม่หมดหรอกครับพิมพ์ไม่ได้ครับเพราะว่าวันๆก็ต้องทำรถนะครับแล้วก็ต้องมาเทสรถด้วยนะครับก็เพื่อนๆสนใจยังไงก็โทรมาแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ครับผมหมูหยองเซเว่นเซ็กบาย